สวัสดีครับ วันนี้แม่กับพี่เต้นมากินใน Central Festival อุทยนะครับ มันจะมีอุด้งหมูสับน้ำหมูสามชั้น แล้วก็จะมีเอ็กกี้ไข่ตุ๋นเยอะมากนะครับ ดูอร่อยมาก แล้วก็เราจะ start with appetizer ที่เป็น eggy นะครับ มันจะเป็นไข่แล้วก็ข้างในก็จะมีหมูเนี่ยครับมัน so อร่อยมากครับอุโทยะไข่ตุ๋น my favorite place to eat ครับอร่อยมากสามไข่ตุ๋นมัน soft มากแล้วก็มีรสชาติเยอะนะครับYou want the last one, Ethan? ตอนนี้เรามาชิมอุด้งกันนะครับ มันเป็นอุด้งผักหมูสามชั้นนะครับมันร้อนมากอยู่ตอนนี้ครับ แต่หิวข้าวมากแล้วก็แม่ก็ชอบอุด้งมากหมู so tender นะครับวันนี้เพิ่งไป hiking มาแล้วก็อันนี้ก็เป็น early dinner helpful มากๆทำให้แม็กตื่นขึ้น อร่อยอยู่นะครับอุด้งอันนี้ is one of my best ones I ever had in my life. ต้องมาลองนะครับต้องมาลอง เส้นมีเยอะมากครับ ร้อนมากมากครับ เส้น มัน squishy scrambly อร่อย เป็นอิ่มแล้วนะแม็กชอบหมูครับ อร่อยมาก แม่กินไป 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 11 อันนะ ครับ
I know what that is.
เยอะมากๆ เอ้า ไม่มีใครกินพอเลย กิน
A balloon.
11.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีอันนี้แม็ก enjoy มากๆ